จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลจ้ะก็มีแนวทางหวยหุ้นจีนเนาะจ้ะของวันที่ 22 กันยาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะทั้งสองรอบเนาะทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายจ้ะ ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ ช่องน้องซอล ชาแนลอีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า เฮาก็มาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งของรอบเช้าก่อนจ้ะ สำหรับหุ้นจีนวันที่ 22 เนาะรอบเช้าเฮาก็ให้ เด่น3จ้ะ กับเด่น4ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน3วิ่งรูดก็ให้4กับ3จ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะเฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นก่อน ตัวเน้นก็ให้30 31 40แล้วก็41จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะตัวรองก็ให้38 39 48แล้วก็49จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเนาะก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อจ้ะตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะเฮาก็จะแนวทางไปเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะสำหรับผู้ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเล่นเป็นทางเลือกอีกทางนึงได้เนาะ จ้ะเฮาก็เบิ่งแนวทางรอบเช้าไปเลยเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเนาะจ้ะสำหรับแนวทางรอบบ่ายเนาะของหุ้นจีนวันที่ 22 กันยายนเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้ตัวใดเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางรอบบ่ายเนาะจ้ะเนาะก็เบิ่งตัวเด่นก่อนจ้ะก็ให้เด่น8กับเด่น9จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน8จ้ะ วิ่งรูดก็ให้8กับ9ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นก่อน ตัวเน้นก็ให้82 83 84แล้วก็85จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะตัวรองก็ให้92 93 94แล้วก็95จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งตัว เน้นตัวเจาะสองตัวเนาะจ้ะก็ให้แนวทางก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อเด้อจ้ะตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตอนนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าก็ลองเอาไปเล่นเป็นแนวทางกันเบิ่งจ้ะ สำหรับผู้ชื่นชอบฟันวิ่งรูดเนาะ เป็นได้แน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นจีนของวันที่ 22 กันยากันไปแล้วเนาะจ้ะเนาะถึงสองรอบเนาะจ้ะถึงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเนาะ เป็นแนวทางเพื่อเฮาจะได้เน้นหนักเน้นเบา ว่าตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้บ่นะจ๊ะ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า